สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ช่วงนี้ขออนุญาตนำเสนอโฮลปันเตื๊อดโบราณนะคะ ในคลิปนี้ขอนำเสนอสองผืนนะคะ ผืนที่ท่านชมอยู่ในคลิปผืนแรกนี้เป็นสีเคมี แต่สีเหลืองเนี่ยได้จากการย้อมเขตามธรรมชาตินะคะ โฮลปันเตื๊อดเป็นผ้านุ่งของผู้หญิงที่นำที่มัดหมี่ตามแบบของโฮลเปราะ แต่นำมาทอสลายลายให้เป็นลายริ้วใบไผ่นะคะ ลายลายที่ท่านเห็นเนี่ยเขาจินตนาการตามรูปแบบของใบไผ่ โฮลปันเตื๊อดโบราณผืนนี้เป็นทอฟืมไม้ไหมในยุคฟืมไม้ไม่ต้องถามเลยนะคะว่าไหมอะไร ผืนนี้ไหมบ้านทั้งพุ่งและยืนนะคะ หน้าผ้า เก้าสิบแปด เซน ส่วนถุงผ้า สองหลากว่าไม่เต็มสองเมตรนะคะ ทอด้วยตังกอใบเจียนโกม ก็ตังกอใบเจียนโกมเทียงโดงนะคะ ผืนนี้คุณยายเจียนโกมลูกแก้วแค่ช่วงที่เป็นเจียนะคะ แต่ช่วงผืนผ้าเนี่ยเป็นกูมเทียงโดงนะคะ เจียตรงเจียสีชมพูเนี่ยคือสีจากการย้อมครั่งนะคะ ส่วนตรงสีเขียวที่ตรงนี้เขาเรียกว่าจะเจิมหรืออาจจะเรียกว่าเจลึนนะคะ เจลึนก็คือชายผ้าที่เก็บไว้สำหรับเย็บนะคะ จะตรงนี้ตรงนี้เจียก็จะเป็นทอสีพื้นขาวแดง สดับพื้นดำแล้วก็ทอหางกระรอกนะคะ สอดหางกระรอกทอสลับ ตรงนี้เจียผืนนี้ สีเหลืองจากเข ส่วนสีอื่นๆก็จะเป็นจากการย้อมสีเคมีนะคะ สีจริงจะไม่เหลือบแดงมากเท่าในภาพนะคะ โฮลโฮลปันเตื๊อดโบราณผืนนี้ทอเรียงลำดับหมี่นะคะ เรียงเรียงลำดับลำหมี่ ทอทีละหนึ่งลำ จะสังเกตได้นะคะ ยี่สิบเอ็ด ลำนะคะ สังเกตได้ว่าช่วงนี้ช่วงช่วงจากนี้มานี่หนึ่งลำ จะทอเรียงทีละลำสลับกันไป ท่านที่จะไม่ไม่รู้จักผ้าก็จะมองไม่ออกว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าถ้าช่างสังเกตนิดหนึ่งก็จะเห็นความต่างของแต่ละลำนะคะ โดยความเป็นโฮลโบราณเนี่ย ความละเอียดของผ้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่สมัยทุกวันส่วนใหญ่ก็จะแค่มัดลายง่ายๆ ให้จัดเรียงรูปทรงให้เป็นทรงลายให้เป็นทรงเฉียงเฉียงก็ก็นำมาประยุกต์ทอ ก็ถือเรียกว่าเป็นโฮลเหมือนกันนะคะ แต่ว่าผืนนี้คือโฮลปันเตื๊อดแบบโบราณเลย ไหมน้อยนะคะ ไหมน้อยฟืมไม้ ความวิจิตรยิ่งไปกว่านั้นอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นการสอดริม เห็นไหมคะ ช่างผ้าโบราณสอดริม รูปแบบของการสอดริมเห็นนะคะ เขาไม่ได้สักแต่ว่าสอด แต่เขาจัดเรียง ลดหลั่น แต่ละช่วงเป็นทรงเห็นไหมคะ สวยงามนี่สีจริงของผ้าเป็นอย่างนี้นะคะ ในช่วงนี้ ผืนนี้สามตะกอเจือนโกมเทียงโดงนะคะ วิจิตรมากกว่าจะได้ผ้าหนึ่งผืนค่ะ สมัยโบราณ สาวไหมเตรียมเส้นไหมเนี่ย เพื่อให้ได้เส้นยืนใช้เวลาเป็นปีๆเลยนะคะ หนึ่งปีทอผ้าหนึ่งครั้ง ให้เห็นความเล็กละเอียดของเส้นไหมเห็นไหมคะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เย็บริมผ้า อยากจะโชว์ริมผ้าให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ไหมเส้นเล็กมากเพียงใดนะคะ การเตรียมเส้นไหม หนึ่งเดือนเตรียมไม่เสร็จนะคะ เตรียมเส้นไหมการขึ้นเส้นยืน ก็ใช้เวลาหลายเดือน การเลี้ยงไหม เลี้ยงไหมสาวไหมนี่เดือนกว่าไปแล้ว แต่การที่จะเลี้ยงไหมได้ ก็ต้องมีใบหม่อน ซึ่งก็ต้องปลูกหม่อนด้วยนะคะ ส่วนการมัดหมี่ ก็กว่าจะแกะปุ่มปมเกลาเส้นไหมออกได้เสร็จ กวัก กวักกรอตีเกลียวหลายรอบเลยนะคะ แล้วก็มาฟอก ฟอกเสร็จถึงมานับเส้นไหม นับเส้นไหมนี่เขาเรียกว่าอันตวงนะคะ นับเส้นไหมว่าในหนึ่งลำ มีไหมกี่เส้น แล้วในหนึ่งผืน ต้องมีทั้งหมดกี่ลำถึงจะทอผ้าได้เต็มหนึ่งผืนนะคะ โดย โดย โดยส่วนมากในหนึ่งลำก็จะใช้เส้นไหมประมาณแปดสิบเส้น ยี่สิบเอ็ดลำ ลองนับคูณดูนะคะ ยี่สิบเอ็ดคูณแปดสิบ แล้วก็นำมามัดลายอีก กว่าจะเสร็จนะคะ มัดลายเสร็จแล้วไปย้อมสี สีที่หนึ่ง สีที่สอง สีที่สาม การที่จะย้อมสีถัดต่อต่อไปก็ต้องโอบสีเดิมไว้ก่อนนะคะ ถึงจะ ถึงจะไปย้อมสีใหม่ได้ ไม่งั้นสีมันจะเลอะเทอะกันไปหมด ผืนนี้บนลายบนผืนผ้าก็จะมีสีเขียวเหลืองแดงฟ้าขาวดำนะคะ ผ้าสวยมาก ผ้าได้อารมณ์ผ้าโบราณนะคะ ท่านใดถูกใจผืนนี้ทักทายกันมานะคะ ห้าพันสามร้อย บาท โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ นะคะ โฮลปันเตือดผืนที่หนึ่ง ห้าพันสามร้อย บาท สีเคมี สีเคมีนะคะ ส่วนสีเหลืองนี่เป็นเขธรรมชาติค่ะ ผืนนี้เป็นผืนที่สองนะคะ โฮลปันเตื๊อดผืนที่สอง ผืนนี้เป็นสีธรรมชาติ สีธรรมชาติก็จะขรึมกว่าสีเคมีลงมานะคะ drop สีจะ soft ลงมาหน่อยนึง ทอทีละหนึ่งลำเช่นกันนะคะ ท่านจะสังเกตได้ว่าช่วงของลายมัดหมี่เนี่ยมันจะมันจะ ต่างกันไปละลำละเล็กลำละน้อยนะคะ ลำที่หนึ่งก็จะเป็นช่วงนี้ลำที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทอมาลำที่สองลำที่สอง เสร็จก็จะมาลำที่สามมันก็จะต่างกันไป นะคะแต่ละลำ ผืนนี้ย้อมสีได้สวยนะคะ ย้อมสีได้สวยสีฟ้าคมชัดสีฟ้าก็ได้จาก สีครามนะคะได้จากการย้อมคราม การย้อมครามยากมากต้องย้อมกลางแดดนะคะครามพื้นเมืองสุรินทร์ ใช้แสงแดดเป็นสื่อความร้อนนะคะการย้อมครามเราจะไม่ต้ม การเตรียมครามก็ต้องมีขั้นตอนมากมายผืนนี้ก็ตังกอใบเจินกุมเทียงดวงเหมือนกันนะคะแต่ว่าตรงเจียตรงเจียช่วงนี้ตรงเจีย เป็นการสอดขั้นด้วยโฮลดึงโฮลขั้นแต่จะเห็นไหมคะจะดึงลำเล็กกว่าช่วงเป็นช่วงบนพื้นผ้า สีเขียวนี่ได้จากประโหดย้อมประโหดแล้วก็ทับด้วยครามนะคะสีจะเขียวสวยท่านที่ไม่เข้าใจจะคิดว่าเป็นสีเคมีจริงๆแล้วไม่ใช่สีธรรมชาติความเข้มข้นของสีขึ้นอยู่กับฤดูการเก็บเกี่ยวจำนวนครั้งที่ย้อมความเชี่ยวชาญความชำนาญของช่างที่ย้อมนะคะว่าจะย้อมได้สีอย่างไรนะคะแต่ว่า สภาพดินฟ้าอากาศในแต่ละวันส่งผลสูงมากต่อการย้อมในแต่ละครั้ง ผืนนี้หน้าผ้า เก้าสิบห้า เซนนะคะเป็นฟืมไม้โบราณไหมเส้นเล็กกว่าผืนที่เป็นสีเคมีเมื่อกี้นะคะ ไหมเส้นเล็กกว่า แต่การทอก็การสอดริม ก็สอด ริมแบบมี มีเขาเรียกว่าอะไรมีอารมณ์สร้างสรรค์อารมณ์ศิลปินนะคะ จัดเรียงมาเป็นระเบียบลดหลั่น ลดหลั่นเส้นไหมเรียงลำดับอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยตัวผืนผ้าจริงเนื้อผ้าจริงจะเป็นอย่างนี้นะคะสีช่วงนี้เลยอันนี้จะที่ท่านเห็นนี่เป็นด้านในนะคะส่วนด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ลำที่หนึ่ง จากนี้มาเนี่ยลำที่หนึ่ง แล้วก็มาลำที่สองก็จากช่วงนี้มาต่อกันนะคะ หนึ่งลำมีแปดสิบเส้น หนึ่งผืนมียี่สิบเอ็ดลำ พุ่งกระสวยเยอะมากเลยนะคะ แล้วการทอโฮล ใช้กระสวยเยอะมาก กระสวยสำหรับหมี่ สำหรับลายที่มัดโฮล กระสวยสำหรับสีพื้น สีพื้นก็หลายสีนะคะ กระสวยสำหรับกระ คือเส้นประนะคะ เราเรียกว่ากระ ก็ต้องมัดหมี่เหมือนกันนะคะ เม็ดมัดให้เป็นรอยประ กระสวยสำหรับหางกระรอก เพราะต้องสอดขั้น แต่ละ แต่ละลำ แต่ละลำนะคะ แต่ละช่วงไม่ใช่แต่ละลำ แต่ละช่วง แต่ละช่องนะคะ เห็นนะคะ สีพื้นก็จะมีสี สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน เส้นประนะคะ แล้วก็หางกระรอก สีธรรมชาติย้อมได้สวยมากเลยนะคะ ผืนนี้ ท่านใดถูกใจผืนนี้ทักทายกันมาได้นะคะ หกพันสามร้อย บาทค่ะ ผืนที่สอง หกพันสามร้อย บาท อาบน้ำยาแล้วนะคะ แต่ว่าผืนนี้เจ้าของผ้าป้องกันชายลุ่ยนะคะ ก็เลยนำผ้าไปโพ้ง ไปโพ้งไว้เพื่อไม่ให้มันลุ่ย ไม่ให้มันเสียหาย ทักทายกันมานะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ผืนที่หนึ่ง ห้าพันสามร้อย บาท ผืนที่สอง หกพันสามร้อย บาท ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้โฮลภูมิสเรนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ